สำนักแผนงานมีความตั้งใจมุ่งมั่นจะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม ภายใต้คุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู โดยการลงมือปฏิบัติทำอย่างต่อเนื่องทำให้เป็นธรรมชาติ เป็นพฤตินิสัย คุณธรรมเราทำได้ We can do.
สำนักแผนงานจะร่วมกันขับเคลื่อนการเป็นองค์กรคุณธรรมภายใต้ค่านิยมของสนข โอ ที พี ทู Top การสร้างทีมงานที่ดีสร้างโอกาสสร้างความเป็นมืออาชีพในการดำเนินงานโดยจะยึดหลักธรรมทางศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงวิถีวัฒนธรรมไทยและคุณธรรมห้าประการให้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ด้วยการกำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำโดยมีหัวใจสำคัญคือการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกคนสำนักแผนงานได้มีการสำรวจความคิดเห็นของบุคลากรทุกคนถึงประเด็นปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำทุกคนได้มีส่วนร่วมอย่างจริงจังผ่านกลไกการประชุมหารือและการทำแบบสำรวจความคิดเห็นผ่าน Google Form จากนั้นนำเสนอผลสำรวจความคิดเห็นดังกล่าวเสนอต่อคณะทำงานเพื่อจัดทำปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำของสำนักแผนงาน ดังนี้ ปัญหาที่อยากแก้ หนึ่ง ความเป็นระเบียบเรียบร้อยสภาพแวดล้อมสะอาดและปลอดภัยของสถานที่ทำงานและเสริมสร้างองค์กรน่าอยู่ สอง การใช้ทรัพยากรของทางราชการอย่างประหยัดและคุ้มค่า สาม การเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารระหว่างเจเนอเรชัน สี่ การทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพและ ห้า การบริหารจัดการข้อมูลและเอกสารอย่างมีประสิทธิภาพ ความดีที่อยากทำ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง จัดระเบียบสถานที่ทำงานให้เรียบร้อยน่าทำงาน สาม ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดคุ้มค่าและพอเพียง สี่ สร้างจิตสาธารณะเสียสละช่วยเหลือแบ่งปันไม่เพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของผู้อื่นปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมงานและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมและ ห้า สร้างจิตสำนึกซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยรับผิดชอบต่อส่วนรวม เมื่อได้ปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำแล้วจึงได้นำมากำหนดเป็นคุณธรรมเป้าหมายของสำนักแผนงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะดำเนินการขับเคลื่อนร่วมกัน และประกาศเจตนารมณ์การเป็นองค์กรคุณธรรมเพื่อขับเคลื่อนสำนักแผนงานให้เป็นองค์กรคุณธรรมบรรลุคุณธรรมเป้าหมายปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำที่กำหนดไว้ สำนักแผนงานจะดำเนินการอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อให้สนข.เป็นองค์กรคุณธรรมต่อไป เรามาร่วมกันทำความดีในการสร้างองค์กรคุณธรรม คุณธรรมเราทำได้